สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะ ก่อนอื่นที่จะเรียนนะคะ ครูขอแนะนำชื่อครูนะคะ ครูชื่อดวงนภา คำคุณานะคะ สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ ครูก็จะมีวิดีโอมาให้นะคะ นักเรียนดูนะคะ เรื่องแรกก็ ในบทที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ เนื้อเรื่องของ เรื่องนี้ก็คือคุณยายเล่าให้ปูนฟังว่า คนไทยเป็นชาติที่รักสวยรักงามช่างประดิษฐ์ประดอย ตกแต่งของกินให้ดูสวยงามและน่ากิน ขนมไทยแท้แต่โบราณจะใช้สีจากธรรมชาติเช่น ขนมเปียกปูนใช้กาบมะพร้าวมาใช้กาบมะพร้าวเผาให้ดำแล้วก็โขลกให้ละเอียดใส่น้ำลงไป แล้วกรองเอากากทิ้งก็ได้น้ำ ดำใสมากวนกับแป้งนะคะพร้อมทั้งได้กลิ่น กับมะพร้าวกับมะพร้าวไหม้อ่อนๆนะคะ ถ้าต้องการให้เป็นสีฟ้าก็ใช้ดอกอัญชัน เมื่อบีบมะนาวลงไปสีฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเป็นต้นนะคะสำหรับกลิ่นหอมหวานของขนมก็จะนำมา ก็จะนำแป้งนะคะมาอบ มาอบดอกมะลินะคะ ส่วนน้ำ ที่จะนำมาคั้นกะทิ ก็ลอยด้วยดอกมะลิค้างคืนไว้ขนมจึงมีกลิ่นหอมนะคะ ชื่อของขนมไทยเป็นชื่อที่มีความหมายทั้งสิ้นเช่นขนมชั้นหมายถึงลำดับยศ จึง จึ <coughs> งมากใช้ในงาน ฉลองยศขนมถ้วยฟูหมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟูขนมไทยส่วนใหญ่ทำมาจากแป้งน้ำตาลและกะทิ ความมันจากกะทิจะช่วยลดความหวานของน้ำตาลกรรมวิธีของการทำขนมไทยก็คือ กวนเชื่อมสดเชื่อมแห้ง จี่ผิงนึ่งนอกจากนี้มีขนมน้ำขนมใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะขนมไทยที่นักเรียนชอบหรือรู้จักมีอะไรบ้างเขียนมาสามชื่อแยกตามกลุ่มขนมน้ำขนมนึ่งขนมเชื่อม อันแรกเป็นขนม ขนมอะไรคะ อ่ากล้วยบดชีนะคะ อันนี้คือขนมน้ำกล้วยบดชีขนมปลาเค็มไข่เต่าฟักทองแกงบวชบัวลอยไข่หวานลอดช่องนะคะอันที่สองเป็นขนมขนมที่ใช้นึ่งขนมสอดไส้ขนมกล้วยขนมลืมกลืนขนมตาลขนมเทียนแก้วขนมถ้วยฟูขนมข้าวต้มมัดขนมชั้น นะคะส่วนต่อไปก็คือ ขนมเชื่อมนะคะก็มีทองหยิบเม็ดขนุนทองหยอด ลูกตาลลอยแก้วฝอยทองกล้วยเชื่อมนะคะ อ่านี่คือในข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเติมคำให้ตรงกับภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เฉพาะภาพที่เป็นส่วนประกอบในการทำขนมเปียกปูน มีมะพร้าวนะคะ มีอ้อย มีแป้ง มีไข่ มีอัญชัน มีใบเตย มีกล้วย มีใบตอง มีกะลา มีมะนาว มีฟักทองนะคะ นักเรียนก็ไปวงกลมมะพร้าว วงกลมแป้ง วงกลมอัญชัน วงกลมใบเตย วงกลมใบตอง วงกลมกะลา วงกลมมะนาวนะคะ ครูให้นักเรียนเขียนตามครูนะคะ วงกลมตามครูนะคะ ต่อไปในข้อ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่สองข้อที่สาม ถ้านักเรียนถ้าที่บ้านนักเรียนทำบุญขึ้นบ้านใหม่นักเรียนจะเลือกขนมไทยอะไรบ้าง คำตอบก็คือทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนเพราะเป็นขนมที่มีความหมายมงคลนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนก็ย้อนวิดีโอกลับมาดูนะคะ ในข้อที่สี่เมื่ออ่านเรื่องนี้แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งใด ทำให้ขนมไทยได้ชื่อว่าไร้เทียมทานจงอธิบายและให้เหตุผลประกอบ เพราะคำตอบก็คือเพราะเป็นขนมที่มีเอกลักษณ์เอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย นะคะนี่คือคำตอบที่สี่นะคะ ต่อไป ข้อที่ห้าขนมไทยเป็นมรดกมรดกทางปัญญาที่มีค่ายิ่ง ข้อที่หนึ่งนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบก็คือเห็นด้วยเพราะว่าคนไทยสามารถคิดค้นปรุงแต่งขนมขึ้นมาเองและมีหลากหลายชนิด อันนี้เป็นคำตอบในข้อที่ห้านะคะ อย่าลืมนะคะถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนก็ ย้อนวิดีโอกลับมาดูนะคะ ข้อที่สองทำไม คนทำขนมไทยจึงต้องใจเย็นอดทนและมีศิลปะ เพราะขนมไทยมีส่วนผสมที่หลากหลายทำให้เกิดความอร่อยและสวยงามจึงต้องพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน นะคะ อันนี้ในข้อที่สองก็ถามว่าทำไม คนทำขนมไทยจึงต้องใจเย็นอดทนและมีศิลปะเพราะขนมไทยมีส่วนผสมที่หลากหลายทำให้เกิดความอร่อยและสวยงามจึงต้องพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน ต่อไปในหน้าที่สามข้อหก นักเรียนได้คิดอะไรบ้างจากการอ่านเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน และนักเรียนคิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร คำตอบก็คือการที่เรารู้จักสังเกตกล้าซักถามจะช่วยให้เราได้รับความรู้มากมายในชีวิตประจำวันเราควรฝึกตัวเองให้มีความใจเย็นอดทนช่างสังเกตมองโลกในด้านบวกและมีศิลปะในหัวใจ อันนี้เป็นข้อที่หกหน้าที่สาม นะคะ อย่าลืมทบทวนแบบหัดที่ครูให้ทำแล้วก็ส่งนะคะถ้านักเรียนเรียนออนไลน์นักเรียนต้องส่งนะคะส่งเป็นรายวันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ